こんにちはสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้อยู่กับเกม Touhou Lost Word กันอีกครั้งนะครับแหมวันนี้ ก็ตามหัวข้อคลิปนะฮะวันนี้เราจะพามาจุติตัวละครรัน
強制時空転移。間違いないわ。
ยาคุโมะนะครับ ซึ่งเป็นตัวละคร ที่ไอ้เหี้ยลัดคิวมาชิบหายเลยไหนล่ะจุติเบียคุเรนกู <laughs> เออก็รัดมานะฮะอีกหนึ่งอีกพวกที่รัดมาคือโมโคคังุยะและเอลินนะแม่งมึงมาจากไหนเนี่ย เออโดยวันนี้ก็ผมได้ทำการรวบรวมมาแล้วเก้าร้อยกว่าอันนะฮะเก็บอีกร้อยอันก็ครบแล้วนะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะพามาจุติตัวละครรันเนาะเออแถม ตอนนี้เรียกได้ว่าเป็นช่วงดีสำหรับใครอยากเก็บพวกอ่า Fantasy Rebirth ของตัวละครนะเพราะว่าในตอนนี้เนี่ย Touhou Lost Word เนี่ย ได้มีอีเวนต์เนาะและคราวนี้ตัวการฟาร์มอ่ารอบในการฟาร์ม Fantasy Rebirth เนี่ยจะเพิ่มจากสามรอบเป็นหกรอบนะเท่ากับวันอ่าถ้าวันหนึ่งเนี่ยเล่น Lunatic เนี่ยจะสามารถฟาร์มได้ร้อยยี่สิบอันนะฮะที่ก็ถือว่า ให้เยอะที่สุดแล้วที่จะเยอะได้แล้วนะเออปกติมันได้แค่รอบละหกสิบได้วันละหกสิบไง เออซึ่งได้ทีละเท่านี้ก็ถือว่าเยอะแล้วนะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะไปลุยกันเลยนะฮะเอาแค่ห้ารอบพอนะโอเคไปกันเลย
一人になんもない舞台から覗き込んだ世界の温度は眠った私の体温に等しい。嫌にメリガットシャッフルは基本、コインよりダイスチェックしてそろそろこの辺が落としどころじゃない。
โอเคนะในตอนนี้เราได้ทำการเก็บ Fantasy Rebirth ของรันเนี่ยครบแล้วนะครับก็เดี๋ยวเราจะพามาจุติรันกันเนาะอ่าก็หลังจากนี้ก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะเสร็จแล้วนะเออก็เราจะมาใช้เลยนะฮะก็เงื่อนไขอย่างเดิมๆเลยเนาะเออก็กดไปเลย หนึ่งพัน อัน รันก็จะกลับไปสู่จุดเริ่มต้นนะทุกอย่าง <laughs> กลับสู่จุดเริ่มต้น เดี๋ยวเราก็จะมาปลดเอา costume ของนางนะฮะก็ไปเลยค่าสินสอด สามหมื่น กับแหวนอีกหนึ่งวง ก็เดี๋ยวผมจะขอข้ามเรื่องตรงจุดนี้ไปนะแล้วก็ไว้เจอกันในคลิปซับไทยเนาะเออ แท็บสกรีน เนี่ยเริ่มยัง เรียกได้ว่าไม่ว่าจะผ่านไปนานเท่าไหร่ก็ยังลีลาอยู่นะสำหรับการ ที่จะได้ skin แต่มันก็ไม่ควรที่จะลีลาขนาดนี้ไหมเออแบบ <laughs> ทำให้มันดูเร็วขึ้นกว่านี้หน่อยก็ได้เออไม่ต้องช้าขนาดนี้หรอกแม่งช้าเกิน อ่ะค่อยๆเข้าไปโอ้โห ว้าว เนี่ยแผนขึ้นละแผนขึ้นละค่อยๆค่อยๆ โอ้ยขีดขีดหน้าด้วย ว้าโอเคนะเราได้ทำการปลดจุติรันยาคุโมะเรียบร้อยแล้วนะครับได้ costume costume มันล็อก
あなたの活躍にはゆかり様も大変お喜びのようです。その褒美といってはなんですが、あなたもゆかり様に仕えてみませんか？私から口添えいたしますし、なんでしたら私の指揮から始めても構いません。 <laughs> ヤクモの生を賜れるよう、チェンと共に頑張っていきましょうね。
มามีการแจ้งบอกซ้ำอีกว่าได้ชุดแล้ว <laughs> โอเค ก็จบไปแล้วสำหรับการจุติอารันนะ หลังที่เหลือก็เหลือแค่การทำให้รันกลับไปเป็น level max อีกครั้ง แล้วก็ปลดอนิมาของรันนั่นเองนะครับนะ อ่ะ โดยเพิ่มเติมหลังจากนี้เราจะมาทำการพูดถึงระบบใหม่ของเกมแล้วก็คือระบบจุติ สองจุดศูนย์ นะฮะ ซึ่งเป็นระบบที่เพิ่งเพิ่มขึ้นมาไม่นานนี้ของเกม Touhou Lost World นะฮะ โดยจะเป็นพวกให้ให้กับตัวละครรุ่นเก่าๆก่อน เช่น อ่า นี่มาริสานะก็จะมีการปลดเพิ่ม skill แล้วก็เพิ่มเอฟเฟกต์ต่างๆให้กับตัว spell card ใหม่อีกรอบนะครับ ส่วนนี้ก็เป็นโยมูเนาะ โยมูก็จะมีการเพิ่มมาเอฟเฟกต์ให้กับ skill เพิ่มอะไรนี้หน่อยๆพวกนี้นะฮะจะเป็นซาคุยะ ซาคุยะก็มีใช่ไหมอ่า ซาคุยะก็มีนะฮะ มา นี่ซานาเอะนะ ซานาเอะก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่มีตัว skill นี้นะครับ มาโดยเฉพาะมาเริ่มอธิบายก่อนนะครับ โดยที่ พอเรามีตัวมาริสะนะครับ โดยมาริสะเนี่ย การปลดจุติ สองจุดศูนย์ เนี่ยจะเป็นต้องใช้ของด้วยนะ ก็คือกระจกแห่งการจุติใหม่ แล้วก็พวกของอัพนิดหน่อยๆเนาะ เพื่อที่จะเพิ่มตัวอ่าเอฟเฟกต์ของ passive skill เพิ่มขึ้นนะฮะ เช่นของมาริสาพวกนี้ก็จะเพิ่มอะไรนี้หน่อยๆนะ จากเดิมขึ้นไปนะฮะ ก็จะเป็นพวก passive skill นะของมาริสาซึ่งแต่ละตัวเนี่ยก็จะมี skill ไม่เหมือนกันเนาะ อ่า ของนี่ของมาริสาก็จะมีการเพิ่มเอฟเฟกต์ของตัว spell card ให้ด้วยนะครับ แล้วก็มีพวก Last Word อะไรพวกนี้ด้วยเนาะ อืม ส่วนอันนี้อนิมาปลดล็อกไปแล้ว <laughs> กดทำไมวะ อ่า ส่วนอีกหนึ่งตัวก็คือเรมูนะที่มีเนาะ ของเรมูก็จะมี passive แต่ของเรมูไม่มี spell card นะ แต่เป็นการเพิ่มเอฟเฟกต์อะไรต่างๆให้กับตัวกระสุนของตัวเรมูเองนะฮะ ก็จะมีให้ปลดเพิ่ม passive นิดหน่อยๆนะฮะ ซึ่งแต่ละตัวก็จะไม่เหมือนกันนะ บางตัวก็จะให้เพิ่มเอฟเฟกต์กระสุน บางตัวจะเพิ่มเอฟเฟกต์ให้กับ spell card เนาะ อ่า ส่วนตัวนี้โยมุนะฮะ ก็ จะมีการให้อัพ skill อ่า ซึ่ง อ่า เหมือนเป็นการ อ่า เพิ่ม อ่า เป็นการเสริมในจุดบอดของโยมุที่ขาดไปเนาะ เสริมให้มันดูดี ให้มันอยู่รอดได้หน่อย แล้วก็มี passive skill เนาะ ก็จะเห็นว่าอ่า ตัวโยมุเนี่ยไม่มีให้อัพพวกกระสุนหรืออะไรเลยนะ ก็ขึ้นอยู่กับแต่ละตัวละครเนาะ อ่า อย่างเช่นซาคุยะเงี้ย อ่า มี skill ให้อัปเกรดอะไรพวกนี้ เป็นอัพเป็น สองจุดศูนย์ ของจุตินะ แล้วก็มี Last Word อ่า ของซาคุยะจะมีแค่ Last Word เนาะ ไม่มี spell ใบอื่นแบบที่มาริสะเป็นนะฮะ ก็ ขึ้นอยู่กับแต่ละตัวละครนะ บางตัวก็มีไม่เหมือนกันนะ ใครจะอัพอะไรก็ดูดีๆนะฮะ เรียกดูนะว่าใครตัวอวยอะไรใครก็อัพเลยนะฮะ โอเคนะทั้งหมดก็ประมาณนี้นะสำหรับการ <laughs> ปลดจุติรันยาคุโมะนะฮะใน part นี้เนาะก็สำหรับใครมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์ที่ด้านใต้ได้นะครับก็เรียกได้ว่าถ้าทยอยทำทุกวันทุกวันอะไรอย่างเก็บวันนี้วันละหน่อยก็สามารถปลดจุติรันได้แล้วนะครับ ก็ทั้งหมดก็ประมาณนี้ครับก็ไปก่อนนะครับบ๊ายบายเย่